สาธารณสุขเขตที่สุขภาพที่ 2 ก็บอกนะคะว่าผู้ที่หนีภัยความไม่สงบชาวเมียนมาก็ทยอยเข้ามาในพื้นที่ของชายแดนของอำเภอแม่สอดจังหวัดตากนะคะ ทีนี้ทางหน่วยงานสาธารณสุขของไทยเองตอนนี้ก็ให้การดูแลผู้ป่วยตามหลักมนุษยธรรมด้วยนั่นเองค่ะ โดยนายแพทย์โสภณ เอี่ยมศิริถาวรนะคะผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุขเขตสุขภาพที่2เนี่ยบอกว่าตามที่ได้รับมอบหมายจากปลัดกระทรวงสาธารณสุขให้ติดตามสถานการณ์ความไม่สงบที่เกิดขึ้นในประเทศเมียนมาขณะนี้เนี่ยเริ่มมีผู้หนีภัยความไม่สงบจากประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยเข้ามาในประเทศไทยเพิ่มขึ้นโดยวันที่ 20 เมษายนที่ผ่านมาได้รับรายงานจากนายแพทย์ปองพลวรปานินายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดตากบอกว่ามีผู้หนีภัยความไม่สงบเข้ามาเนี่ย 1,686 รายอยู่ในพื้นที่ปลอดภัยชายแดนอำเภอแม่สอดเป็นเด็กแล้วก็ผู้สูงอายุประมาณ44%แล้วก็คาดว่ายังจะทยอยเข้ามาเลยนะคะโดยมีผู้บาดเจ็บ1รายถูกสะเก็ดระเบิดบริเวณขาด้านซ้ายแต่ว่าอาการไม่รุนแรงได้ประสานนำส่งรักษาที่โรงพยาบาลแม่สอดแล้วส่วนการดูแลผู้หนีภัยความไม่สงบก็เป็นไปตามหลักมนุษยธรรมขณะนี้ทางฝ่ายปกครองแล้วก็ความมั่นคงก็ดูแลความปลอดภัยสถานที่มีการจัดหาอาหารแล้วก็น้ำดื่มโดยที่บุคลากรทางการแพทย์แล้วก็สาธารณสุขจากรพ.สต.บ้านวังตะเคียนไปตั้งจุดการให้ปฐมพยาบาลส่วนใหญ่ก็ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยนะคะพร้อมกับดำเนินการเฝ้าระวังป้องกันโรคระบาดด้วยค่ะ
ทางนี้นะคะสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดตากก็ได้วางแผนสนับสนุนบุคลากรทางการแพทย์จากโรงพยาบาลใกล้เคียงในพื้นที่เพื่อได้รับการร้องเมื่อได้รับการร้องขอนะคะรวมทั้งจัดเตรียมยาเวชภัณฑ์อุปกรณ์ทางการแพทย์เพื่อรองรับสถานการณ์ฉุกเฉินไว้แล้วค่ะเพื่อขอให้พี่น้องประชาชนมั่นใจว่าการให้ความช่วยเหลือตามหลักมนุษยธรรมนี้จะไม่กระทบต่อการให้บริการประชาชนชาวไทยค่ะ ขณะที่นายกรัฐมนตรีก็โพสต์ข้อความผ่านแอปพลิเคชัน X นะคะว่าระบุว่าจากสถานการณ์การประทะกันบริเวณสะพานมิตรภาพ2ฝั่งเมียนมาซึ่งในเบื้องต้นผมได้สั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกหน่วยเตรียมความพร้อมที่จะรับมือกับสถานการณ์ทุกอย่างแล้วและหลังจากการประชุมครม.ในวันอังคารที่ 23 เมษายน 2567 นี้นะคะก็จะเดินทางไปที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากเพื่อไปตรวจเยี่ยมให้กำลังใจกำลังพลด้านความมั่นคงและก็รับฟังการบรรยายสรุปสถานการณ์ในภาพรวมพร้อมกับไปเยี่ยมพี่น้องประชาชนในพื้นที่แล้วก็ติดตามการค้าชายแดนด้วยค่ะนี่ก็เป็นข้อความที่ท่านนายกรัฐมนตรีโพสต์นะคะ
นะคะ ใช่แล้วก็หลังจากประชุมครม.เสร็จต่อเช้าเนี่ยนะคะวันที่ 23 เมษายนก็จะเดินทางไปที่แม่สอดจังหวัดตากด้วยนะคะก็จะไปเยี่ยมให้กำลังใจกำลังพลด้านความมั่นคงรวมถึง
อืม อืม อืม
ไปรับฟังเรื่องของสถานการณ์ในภาพรวมของพื้นที่นะคะแต่ว่าทางด้านผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุขเขตสุขภาพที่2เองก็บอกว่าผู้หนีภัยความไม่สงบชาวเมียนมาเนี่ยตอนนี้ก็คือทยอยเข้ามาแล้วก็อาจจะมีแนวโน้ม
ค่ะ
เข้ามาในพื้นที่ก็ยังเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องแต่ว่าทางหน่วยสาธารณสุขของไทยเองก็ได้ให้การดูแลผู้ป่วยตามหลักมนุษยธรรมนั่นเองนะคะกฎหมายก็ว่ากันไปตามกฎหมาย
อืม
แต่ว่าเรื่องของการดูแลก็เป็นไปตามหลักมนุษยธรรมนั่นเองค่ะ
อืม ค่ะ